เก็บอันของ
สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะมาถวาย เอ่อ ข้าวพระเด้อค่ะพี่น้อง
ไฮไลท์อาหารค่ะ
พี่ป้อมนะคะ มีโอกาสได้มาทำบุญ น้ำพริกนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้มีโอกาสมาแต่เมื่อวานนี่นะคะพี่น้อง เป็นงานด่วนเนาะ
น้ำพริกหลากหลายค่ะ
กะขอบคุณขอบคุณแม่ๆนะคะพี่น้อง
หาของเอาโต๊ะมาวางอีกได้ไหม
ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ วันนี้ถวาย อาหารพระนะคะพี่น้องหลวงอา
พี่หน่อย
นี่จ้ะมันมีผลไม้น้องก้อยกับเฮ็ดลาบอยู่ด้วยค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะ
ถุงนั้นมาทำอะไรอีกถุง
อันนี้ก็จะเป็นพวกผักสดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำน้ำพริกกะปิเป็นป่น
ถุงนั้นมันเป็นน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
แกะตั้งใส่หม้อนี้เลยใช่ไหม
มีน้ำเงี้ยว
ไม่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 มีหม้อใหญ่หม้อหม้อใหญ่อยู่ไหนอ่ะป้อม
คุณแม่ปณีนะคะ คุณแม่ปณีสวัสดี เอฟ ซีหนูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อือหือคุณแม่ปณีนี่เป็นคนใต้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งประเทศทั้งภาคใต้นะคะ เรื่องกับข้าวนี่ พวกแกงใต้พวกอะไรเนี่ย
นั่นหม้อใหญ่ที่อยู่นู่นที่ไปแบก
หม้อใหญ่อยู่นู้นเหรอคะ เดี๋ยวหนูรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนิดนึง
ตัวนี้นิดนึง
พี่น้อง
ฮะ
นี่นี่เห็นบ่เป็นพวกของหวานนะคะ ลาบไก่
ระวังมือ
ค่ะแม่ อันนี้เป็นของหวานนะคะ ลอดช่องนะคะ พี่น้อง อืม ไผว่าอยู่เมืองนอกอดอยากบ่แม่นเด้ออยู่เมืองนอกนี่อาหารเพียบเลย อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วนะคะ รีวิวอาหารเดี๋ยวหลวงอามาจะสัมผัสหลวงอาว่า เป็นอยู่วัดหลวงอานะคะ หลวงพระอาจารย์ พระอาจารย์นี่น้องก้อยสิได้มีงานรับวันที่สิบแปดนะคะสิบแปดวันลอยกระทงนะคะ
หนูหนูเอาช้อนไปเลยลูก
ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง
เนี่ยหนูเอาช้อนใต้เนี้ย
ชาวไทยยุโรปนะคะ
หนูเปิดฝาแล้วหนูเอาช้อนเลย
ที่เอิ้นใส่เอิ้นหาน้องก้อยได้มีโอกาสได้รับใช้พี่น้อง
เออมันจะได้ไม่ไม่ ตอนเรา
เนาะค่ะ
หนูเอาช้อนอย่างเงี้ย ขนมก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นแผนกอาหารนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องแผนกอาหารนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจัด
ป้อม
ซอยปัจจัยซอยเพิ่นก่อนนะคะ
เรียงเรียง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องลงให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆค่ะ บุญ กะมันก็ใกล้วันเกิดเจ้าของพร้อมนะคะ พี่น้องเสียงแหบเลย เมื่อคืนนี้มาแต่บ้านเพิ่นค่ะ มาแต่คืนมามอบความสุข เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอามาให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอจ้า
ปลาร้าเอาหนังยางไหมจ๊ะ